ห้า ประโยชน์ของกระเทียมที่คุณอาจจะคาดไม่ถึง หลายคนรู้อยู่แล้วว่ากระเทียมเนี่ยมีประโยชน์เยอะมากๆ เรียกได้ว่าแทบจะเป็นยาครอบจักรวาลได้เลย แต่วันนี้หมอเฟิร์นขอเอาเฉพาะที่มีงานวิจัยรองรับมาเล่าให้คุณฟังแบบนี้ละกัน ข้อหนึ่ง กระเทียมเนี่ยช่วยป้องกันไข้หวัดได้ ในงานวิจัยเนี่ยเขาก็พบว่าเมื่อให้รับประทานกระเทียมติดต่อกัน สาม เดือน มีผลช่วยป้องกันการเกิดไข้หวัดได้ถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ และยังช่วยให้คนที่มีอาการของไข้หวัดหายเร็วขึ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้รับประทานกระเทียมเลย ในกระเทียมเนี่ยมีวิตามินซีอยู่เยอะมาก และมีวิตามิน บี หก แมงกานีส แถมแคลอรี่ต่ำสุดๆ ข้อสอง จะช่วยคุณลดความดันโลหิตสูงได้ เขาพบว่าเมื่อให้ผู้ทดลองรับประทานกระเทียมสกัดวันละ หกร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัม มีผลช่วยลดความดันลงได้เล็กน้อย ข้อสาม ช่วยลดคอเลสเตอรอล เพราะมีผลช่วยลดไขมัน แอล ดี แอล ลงได้ถึงประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อสี่ ช่วยป้องกันสมองเสื่อม ในกระเทียมเนี่ยมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากๆ เขาจึงเชื่อว่ากระเทียมเนี่ยสามารถช่วยลดโอกาสการเกิดโรคสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ได้ ข้อห้า ช่วยขับสารพิษ มีงานวิจัยตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ทดลองในคนที่ทำอาชีพเปลี่ยนแบตเตอรี่รถยนต์ ซึ่งจะต้องสัมผัสกับสารพิษโลหะหนักมากกว่าในคนทั่วไป พบว่าเมื่อทานกระเทียมเนี่ยสามารถช่วยลดสารโลหะหนักในเลือดได้ถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะรับประทานกระเทียมวันละเท่าไหร่ถึงจะดี จริงๆแล้วยังไม่มีใครกำหนดเหมือนยานะ แต่ในงานวิจัยหลายๆงานที่หมอเฟิร์นอ่านดูเนี่ย เขาก็แนะนำวันละ หนึ่งถึงสอง กลีบ หรือ สามถึงหก กรัมต่อวันก็เพียงพอแล้ว แต่ถ้าให้หมอเฟิร์นแนะนำง่ายๆ คุณก็นำมาปรุงประกอบอาหารรับประทานในมื้ออาหารของคุณก็จะดีที่สุด ให้ระวังในคนที่กำลังรับประทานยาต้านการแข็งตัวของเกล็ดเลือด หรือในคนที่กำลังจะผ่าตัด เพราะมีผลอาจทำให้เลือดหยุดไหลช้า ในบางคนอาจมีอาการแสบร้อนที่ยอดอก หรือมีอาการคล้ายๆกับกรดไหลย้อนเกิดขึ้นมาได้ ดังนั้นควรรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะไม่มากเกินไป ก็จะปลอดภัยกับตัวคุณมากที่สุด ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลง รักทุกคนค่ะ